เขาวางแผนไว้แล้วการตัดสินใจครั้งสำคัญแขวนอยู่บนเส้นได้ขณะที่ยูริกรุ่นคิดถึงการสละดินแดนที่เขาเปลี่ยนแปลงไปน้ำหนักแห่งความเป็นผู้นำกดดันเขาขณะที่เขาครุ่นคิดถึงสิ่งที่ไม่อาจคาดคิดยอมรับในสิ่งที่เขาปลูกฝังยูริก้าวกลับเข้าไปในห้องแสงไฟส่องเงายาวราวกับเต้นรำด้วยความกลัวที่ไม่อาจเอ่ยออกมาคาริน่านั่งข้างเตาผิงแสวงหาความอบอุ่นจากเตาผิงขณะที่เธอถามเบาๆว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม ยูริตอบด้วยน้ำเสียงหนักอึ้งด้วยความหวาดกลัวว่าฉันเกรงว่าเราจะต้องทำสงครามกันเร็วๆนี้เสียงไฟแตกพร่าเป็นเสียงเดียวในห้องขณะที่คาริน่าซึมซับคำพูดอันเคร่งขรึมของยูริในพื้นที่แคบๆของห้องนอนที่ตกแต่งอย่างเรียบง่ายยูรินั่งลงบนเตียงอย่างหนักแน่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยพายุคาริน่ายืนเฝ้าอยู่ที่หน้าต่างท่าทางมั่นคงสายตาเหม่อลอยขณะที่เธอซึมซับการเปิดเผยอันน่าสะพรึงกลัวของยูริฉันไม่ไว้ใจเธอหรอกคาริน่ามีบางอย่างผิดปกติ เสียงของยูริแผ่วลงแฝงไปด้วยความสงสัยพวกกบฏกำลังถูกหลอกใช้คาริน่าหันกลับมาคำถามของเธอเฉียบคมด้วยความเร่งด่วนหมายความว่ายังไง คำพูดของยูริดังก้องไปทั่วห้องวาดภาพอันน่าสยดสยองราวกับมีคนกำลังป้อนข้อมูลให้พวกเขาใครบางคนอยู่ข้างในความหวาดกลัวทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อยูริสรุปด้วยความมั่นใจอันน่าหวาดหวั่นและพวกเขารู้จักดินแดนนี้ดีกว่าพวกเราเสียอีก ในห้องนอนที่แสงไฟสลัวสลัวเงาดำเต้นระบำบนเฟอร์นิเจอร์หรูหราปูทางไปสู่คำวิงวอนอย่างสิ้นหวังเสียงของคาริน่าสั่นสะท้านด้วยอารมณ์ยูริโปรดพิจารณาใหม่คำวิงวอนของเธอยิ่งเข้มข้นขึ้นคืนดินแดนทางเหนือคืนมามันไม่คุ้มกับสงครามสีหน้าของคาริน่าอ่อนลงเธอพูดต่อคิดถึงพวกเราคิดถึงการรวมกันใหม่ของเราเสียงของเธอสั่นเครือด้วยอารมณ์เธอพูดอย่าง สิ้นหวังคิดถึงอนาคตที่เราจะมีลูกที่เราจะมีได้คำวิงวอนสุดท้ายของเธอยังคงค้างอยู่ในอากาศ ความภาคภูมิใจคุ้มค่ากับการเสียสละทั้งหมดนั้นหรือ ท่ามกลางแสงสลัวสลัวของห้องนอนยูริคุกเข่าลงข้างๆคาริน่าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปนเปกันระหว่างความมุ่งมั่นและความเศร้าเขาตั้งใจฟังซึมซับทุกคำพูดขณะที่ความเข้าใจอันเงียบงันค่อยๆลึกซึ้งขึ้นระหว่างพวกเขาแววตาที่ยังคงค้างอยู่เป็นครั้งสุดท้ายเชื่อมสายสัมพันธ์ของพวกเขาไว้เสมือนคำสัญญาอันเงียบงันที่ผ่านพ้นไปยูริลุกขึ้นการ เคลื่อนไหวของเขาครุ่นคิดแต่ละก้าวล้วนสะท้อนถึงจุดมุ่งหมายเขาหันหลังกลับเพื่อเดินออกจากห้องร่างของเขาถูกโอบล้อมด้วยแสงสลัวสลัวราวกับเงาแห่งความมุ่งมั่น เสียงฝีเท้าของเขาก้องกังวานด้วยความมุ่งมั่นขณะที่เขากำลังมุ่งหน้าไปเตรียมการภาระหน้าที่อันหนักอึ้งกดทับอยู่บนบ่าคาริน่าเดินเข้าไปในครัวเสียงฮัมเพลงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ดังสนั่นยิ่งทำให้บรรยากาศดูหม่นหมองเธอเคลื่อนไหวอย่างสง่างามอย่างตั้งใจแต่ละท่าทางแฝงไปด้วยความรู้สึกเศร้าอย่างเงียบงันแสงหลอดฟลูออเรสเซนต์ทอดเงายาวลงมาขณะที่เธอเริ่ม เตรียมอาหารจานโปรดของยูริ ห้องครัวเต็มไปด้วยความเงียบงันของคำพูดที่ไม่ได้เอ่ยออกมาแต่ละการเคลื่อนไหวสะท้อนถึงความสับสนวุ่นวายภายในใจของเธอเธอยังคงทำอาหารต่อไปราวกับว่าอาหารมื้อนี้เป็นมากกว่าแค่อาหารราวกับเป็นการอำลาคาริน่าเตรียมอาหารเสร็จแต่ละการกระทำเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดถึงช่วงเวลาที่พวกเขาได้ร่วมแบ่งปันกันในห้องบอลรูมอันโออาคาริน่าและยูริร่วมรับประทานอาหารค่ำอย่างเป็นส่วนตัวบรรยากาศอบอวลไปด้วยความคาดหวังยูริไม่รู้เลยว่าเพลงเซเรเนตลับๆกำลังจะถูกบรรเลงขึ้น บรรเลงโดยมืออันครุ่นคิดของคาริน่าเสียงเปียโนโน้ตแรกเริ่มแผ่วเบาไปทั่วห้องบอลรูมนุ่มนวลและเปี่ยมไปด้วยความหวังขณะที่เสียงดนตรีเปียโนเริ่มบรรเลงเบาๆสีหน้าของยูริเปลี่ยนจากความพึงพอใจเป็นความอยากรู้อยากเห็นคาริน่ามองยูริดวงตาของเธอเป็นประกายระยิบระยับด้วยความตื่นเต้นและความลับที่แฝงไว้ด้วยความขี้เล่นในห้องบอลรูมอันโออาคาริน่าและยูริโยกตัวไปตามจังหวะดนตรีอย่างแผ่วเบาและใกล้ชิดใบหน้าของยูริอ่อนลงรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้าของเขาขณะแสดงความขอบคุณ นั่นเป็นมื้ออาหารที่วิเศษมากคาริน่าขอบคุณค่ะคาริน่าตอบกลับด้วยความอบอุ่นดวงตาของเธอสะท้อนถึงความสุขอย่างแท้จริงฉันดีใจมากที่เธอชอบฉันอยากทำอะไรที่พิเศษความชื่นชมของยูริลึกซึ้งยิ่งขึ้นเสียงของเขาเปี่ยมไปด้วยอารมณ์มันมากกว่าความพิเศษมันซาบซึ้งใจที่เธอได้ทำอาหารเอง